สวัสดีครับแฟนคลับคนมหาเฮง วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีฉลู จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2567 กันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆและสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลยนะครับ ดวงความรักนะครับ ดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่นะครับ เดือนนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะครับ จะมีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณมีโอกาสพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องของอนาคตนะครับ มีวางแผนร่วมกันนะครับ เช่น จะเดินทางนะครับ ไปท่องเที่ยวนะครับ หรือวางแผนที่จะลงทุนร่วมกัน ฝากบัญชีร่วมกัน บัญชีคู่นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนคนโสดนะครับ เดือนนี้คุณอาจ พบคนใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ คุณอาจจะเจอคู่ครองนะครับ คุณอาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างช้าๆนะครับ ช้าๆได้พาเล่มงามนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะครับ ลองดูว่าเรารู้สึกอย่างไรนะครับ เราเรียนรู้กับคนนี้แล้วเรารู้สึกดีไหม เราฝืนตัวเองไหมนะครับ ก็ฝากให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองให้มากๆนะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับ ในเดือนนี้ ก็ควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพนะครับ นิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายนะครับ หรือว่าด้านจิตใจนะครับหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ระวังนะครับในเรื่องของความเครียดนะครับ ถ้าคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ มันจะทำให้คุณลืมเรื่องของความเครียดนะครับ จะช่วยให้คุณมีพลังนะครับ พลังเขาเรียกว่าพลังที่จะไปลุยงานต่อ แล้วทำให้คุณลดในเรื่องของความเครียดได้นะครับ หาเวลาบ้างนะครับ ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไปพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ไปเติมพลังให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบนะครับ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือนะครับ หรือการทำสมาธินะครับ การไปเดินรีแลกซ์ในธรรมชาติในสวนอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะเป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้คุณบำบัดจิตใจให้คุณได้ดีขึ้นนะครับ งานนะครับ ดวงการงานของท่านนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ท่านมีโอกาส ที่จะได้รับความก้าวหน้านะครับ แน่นอนนะครับ จะมีโอกาสใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับความก้าวหน้านะครับ เดือนนี้ผมต้องบอกว่าเป็นเดือนที่เหมาะเจาะนะครับ เป็นเดือนที่เขาเรียกว่า เวลา จะเป็นเดือนที่เป็น เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับเวลาดีๆนะครับสำหรับการพัฒนา ตัวคุณเองด้วยนะครับพัฒนาคุณในสายงานพัฒนาความรู้ความสามารถในสายงานคุณนะครับคุณมีโอกาสนะครับจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้านะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้บริหารนะครับให้ทำโปรเจกต์ใหม่นะครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมากๆผมบอกไว้เลยนะครับหรือบางท่านนะครับก็อาจจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในงานสำคัญๆนะครับซึ่งจะช่วยให้เพิ่มเขาเรียกว่าช่วยให้เครดิตคุณดีขึ้นนะครับจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับคุณนะครับแต่คุณต้องทำงานที่คุณได้รับมอบหมายออกมาให้ดีนะครับถ้าคุณทำออกมาไม่ดีมันจะกลับกันเลยผมบอกไปก่อนนะครับแต่ถ้าคุณทำออกมาให้ดีทำออกมาให้เต็มที่ คุณได้รับโอกาสดีๆแน่นอนนะครับ ยังมีความโชคดีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณก็มีโอกาสได้รับความร่วมมือกับทีมงานนะครับกับเพื่อนร่วมงานนะครับการทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับจะนำพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณคือคุณควรเปิดใจนะครับรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานบ้างรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะครับแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาการทำงานนะครับการทำงานเป็นทีมทีมเวิร์กเนี่ยนะครับ คุณจะทำได้ดีนะครับและจะเกิดความสำเร็จร่วมกันแน่นอนนะครับ คุณควรไปฝึกในเรื่องของความรู้นะครับพัฒนาตัวเองอบรมเรียนรู้อะไรต่างๆนะครับก็ลองใช้โอกาสนี้นะครับในการเข้าร่วมฝึกอบรมหรือสัมมนานะครับเวลาบริษัทเนี่ยเขามีหลักสูตรอะไรต่างๆเขามีแบบหรือจะส่ง พนักงานทีมงานไปเรียนเนี่ยนะครับช่วงนี้คุณก็อาสาสมัครเลยว่าเอ้ยฉันขอ ไปเรียนฉันอยากพัฒนาทักษะใหม่ๆนะครับให้ฉันเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้อาสาสมัครเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตหรือว่าเก่งขึ้นกว่านี้นะครับ ดวงการเงินโชคลาภนะครับ ภาพเดือนนี้ของคุณเนี่ยนะครับเป็นภาพของความมั่นคงนะครับรายได้ที่มั่นคงนะครับแน่นอนถ้าพูดถึงรายได้มั่นคงเนี่ยนะครับเดือนนี้คุณอาจมีรายได้เข้ามาแบบสม่ำเสมอนะครับจากงานหลัก นะครับบางคนเนี่ยถ้ามีรายได้เสริมเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยนะครับในเดือนก่อนหน้าเดือนนี้ก็ยังเข้ามาอยู่นะครับยังเข้ามาอยู่นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้มีทำการทำงานเสริมเนี่ย ภาพในเรื่องของการได้งานเสริมใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มี กับตัวคุณนักนะครับ สิ่งที่จะเพิ่มเติมให้ดีๆเนี่ยนะครับคุณควรวางแผนการเงินให้ดีกว่านี้นะครับจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะครับอย่าประมาทเป็นอาขาดนะครับเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับ ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายบ้างนะครับถึงแม้ว่าคุณจะมีรายได้ที่เข้ามาไม่อาจจะไม่ได้หวือหวานะครับแต่รายได้เข้ามาสม่ำเสมอนะครับคุณก็ควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นไว้บ้างนะครับเพื่อไม่ให้เกิดภาระหนี้สินในอนาคตนะครับสิ่งที่จะแนะนำเพิ่มเติมก็ควรจัดทำงบประมาณอย่างรอบคอบนะครับ รายรับรายจ่ายลองเขียนง่ายๆนะครับรายรับรายจ่ายนะครับแล้วคุณจะรู้ว่ารายจ่ายบางรายจ่ายเฮ้ยฉันไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับก็เอาเงินตรงนั้นนะครับไปเก็บไปลงทุนไว้นะครับ แนะนำสิ่งที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับในเดือนนี้ผมก็ถือว่าดวงคุณเนี่ยโดดเด่นเหมือนกันนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ บางคนก็ถือว่าปานกลางถึงดีเลยนะครับสิ่งที่จะแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คือ เปิดใจฟังคนรอบข้างบ้างนะครับรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะครับอย่าเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่นะครับฟังข้อเสนอของคนอื่นฟังมุมมองคนอื่นบ้างจะช่วยให้คุณนะครับไม่ได้อยู่ในห้องแคบๆนะครับจะช่วยให้คุณเปิดโลกนะครับแล้วทำให้คุณตัดสินใจทำอะไรให้ดีขึ้นนะครับโลกนี้เป็นโลกนักพัฒนานะครับเป็นโลกยุคที่ต้องพัฒนาให้เร็วที่สุดนะครับ คุณควรจะเรียนรู้เพิ่มทักษะใหม่ๆนะครับศึกษาหาความรู้เรื่องอะไรที่คุณน่าสนใจเพื่อเพิ่มโอกาสในอนาคตนะครับไม่งั้นคุณอาจจะสู้ AI หรือว่าสู้บอทไม่ได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมจะบอกว่าแฟนคลับผมที่ฟังผมเป็นประจำอยู่แล้วส่วนมากท่านเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีนะครับท่านดีอยู่แล้วท่านจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกท่านจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมอีกแต่ถ้าท่านไหนที่ฟังผมแล้วรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อผมบอกเลยว่าอีกไม่นานจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับคุณจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับจะผ่านเรื่องราวผ่านทุกปัญหาอุปสรรคไปได้สุดท้ายนี้นะครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถืออำนวยอวยชัยอวยพรนะครับให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันที่สำคัญผมขอให้ท่านและครอบครัวครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ